กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ กลับมากันต่อเนื่องเลยผมกับการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ test ตัวใหม่ล่าสุดผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงปืน sniper ตัวใหม่ไปแล้วคราวนี้ เราก็มาต่อกันเลยผมกับปืน SMG ตัวใหม่ล่าสุด ก็จะมาดูก่อนว่าเจ้าปืน SMG ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของ gameplay การใช้งานของมันเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยจะมีความสามารถน่าสนใจมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลย โดยสำหรับเจ้าปืน SMG ใหม่ที่ confirm มาแล้วผมนั่นก็คือปืน MX9 นั่นเองผม ในส่วนของค่า stat ของตัวปืน damage จะอยู่ที่ 30 ความเร็วในการลั่นกระสุนอยู่ที่ 65 ความแม่นยำ 62 ความเร็วการเคลื่อนที่ 102 ระยะการยิง 52 แล้วก็การควบคุมอยู่ที่ 64 สังเกตได้เลยว่าความสามารถของตัวปืนผมเป็นหนึ่งปืนกระบอกหนึ่งที่เรียกได้ว่าความคล่องตัวสูงจัดๆเลยผม 102 พอๆกับหรือใกล้เคียงกับตัวอย่างเฟเนสมากๆนะ เพราะฉะนั้นปืนนี้ก็เล่นสายคล่องตัวสาย ATK บุกแบบแน่นอน 100%เลย ในเรื่องการเปรียบเทียบตัวปืนในสาย SMG ด้วยกันนะผมต้องบอกว่า stat ของตัวปืนเนี่ย damage นี่ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยผมกับตามด้วยความเร็วในการคล่องตัวของตัวปืนเนี่ยโดดเด่นมาก แต่สิ่งที่เรียกว่าตัวปืนเนี่ยเป็นจุดค่อนข้างด้อยก็คือความเร็วในการเล่นกระสุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะแอบช้านิดนึงครับผมถ้าเกิดว่าเทียบกับมาตรฐานทั่วไปของปืนสาย SMG ด้วยกันนะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่อง damage ที่มาทดแทนเนี่ยกับค่าความแม่นยำกับก็ค่าความคล่องตัวเนี่ยพี่ลิงก็ยังมองว่าในส่วนนี้ยังสามารถทดแทนกันได้อยู่นะ โดยสำหรับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวปืนกระบอกนี้ผมในเรื่องของการปรับแต่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าในส่วนประกอบทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของปืนสาย SMG อยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายครับผมก็เป็นปกตินะแต่ที่น่าสนใจก็คือ magazine ครับผมใช่แล้วผม magazine เนี่ยก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็เป็น magazine ปกติที่เพิ่มลูกกระสุนแล้วก็ลดเวลาในการ reload time และก็ตัวที่2เนี่ย จะเพิ่มความเสียหายตามส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเพราะว่าปกติปืนที่เพิ่มความเสียหายตามร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น meta อยู่ช่วงใหญ่ๆตอนที่มันมาในช่วงแรกๆนะ แต่ว่าการเพิ่มขนาดนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากการใส่หรือไม่ใส่ขนาดไหนก็ไปทดสอบกัน โดยก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูวิถีกระสุนของตัวปืนแบบข้างต้นก่อนที่เราเนี่ยจะใส่การปรับแต่งของตัวปืนนะผมก็มาเริ่มกับกรณีที่เราเนี่ยกดยิงค้างปกติ สังเกตว่าวิถีกระสุนของตัวปืนเนี่ยสไตล์ของมันเนี่ยจะเน้นไปที่การดีดขึ้นข้างบนแล้วก็เฉซ้ายเฉขวาเล็กน้อยนั่นเองนะ ก็มาเพิ่มระยะกันอีกนิดนึงครับผม ถ้าเกิดว่าเรายังกดค้างเหมือนเดิมก็สังเกตว่ามันจะเริ่มดีดแรงขึ้นแล้วก็เฉซ้ายเฉขวาโดยรวมเนี่ยพี่ลิงมองว่าในการยิงระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยไม่ค่อยน่ามีปัญหาเท่าไหร่ผมถ้าเกิดว่าเราทำการยิงโดยกดคุมปืนนิดนึงตัวปืนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคในการยิงกระสุนประมาณ 20 นัดแรก แต่เกิดว่าหวังผลหลัง 20 นัดเป็นต้นไปเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคุมปืนยากแล้วนั่นเองก็พยายามที่จะยิงแล้วก็เว้นเป็นจังหวะช่วงๆจะค่อนข้างดีกว่ายิงแบบต่อเนื่องนะสำหรับปืนกระบอกนี้ ถัดมาในส่วนของ damage ตัวปืนนะผมแบบปกติทั่วไปที่ยังไม่ใส่ magazine เพิ่ม damage ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ในกรณีที่ยิงบริเวณอก สังเกตว่ากระสุน1นัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 หน่วยด้วยกันนะผมก็ใช้ประมาณขั้นต่ำ4ลูกฆ่าศัตรูได้แบบแน่นอน ถัดมาบริเวณที่ต่ำลงมาหน่อยผมบริเวณที่เป็นช่วงท้องก็ damage จะลดลงมาผมเหลือประมาณ 21 ก็อาจต้องใช้ทั้งหมด 5 นัด ยิงขา ก็ใช้ 27นะผมก็อยู่ที่ประมาณ 5 นัดเหมือนกันนะผมในการยิงระยะใกล้ถึงกึ่งๆในระยะกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปืนก็ confirm ว่าถ้าเกิดว่ายิงแม่นๆเนี่ยก็ใช้ 4 นัดนะบริเวณที่เป็นแขนแล้วก็อก แต่เกิดว่ายิงขาลงมาเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด 5 นัดด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเรายิงหัวเนี่ยก็จะ damage ประมาณ 33 ผมก็เป็นค่าเฉลี่ยขั้นต่ำทั่วไปอยู่แล้วของปืนสาย SMG นะ และคราวนี้ผมเรามาลองตัวปืนที่ใส่ตัว magazine เพิ่ม damage ตามส่วนต่างของร่างกายเข้ามาแล้ว ผมก็มาสังเกตดูว่าจะแตกต่างขนาดไหน ยิงบริเวณอก damage ยังคง 30 เท่าเดิม ผมใช้กระสุนเนี่ยประมาณ 4 นัดด้วยกัน ยิงบริเวณแขน ก็อยู่ที่ 30ครับผมใช้ 4 นัด แล้วก็ยิงบริเวณที่เป็นขาส่วนล่างมั้งล่ะ ก็จะลดลงมาประมาณ 24 ผม ก็โดยรวมเนี่ย สังเกตว่าสิ่งที่มีความแตกต่างก็คือจะเพิ่มจุดตายของการยิงแขน ถ้าเกิดว่ายิงขาเนี่ยก็ 4 นัดนะแต่ว่าแปลกครับผม ถ้าเกิดว่ายิงบริเวณที่เป็นแบบเป้าเนี่ยจะต้องใช้ 5 นัดด้วยกันนะ โดยรวมก็มีโอกาสในการฆ่าศัตรูตายด้วยกระสุน 4 นัดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมผมก็ถือว่าดีขึ้นนะ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยเราเน้นการบุกระยะประชิดอยู่แล้วผมโอกาสโดนส่วนต่างๆเนี่ยที่เป็นพวกแขนขาเนี่ยก็จะค่อนข้างบ่อยกว่าการยิงในระยะอื่นๆ และก็อีกหนึ่งความรู้สึกเลยผมที่พี่ลิงอยากจะบอกก็คือถึงแม้ว่า stat ของตัวปืนเนี่ยความเร็วในการลั่นของมันเนี่ยอาจจะดูน้อยเมื่อเทียบกับปืน SMG กระบอกอื่นๆแต่เวลายิงจริงๆเนี่ยในเซิร์ฟ test เนี่ย ทำไมมันค่อนข้างดูลั่นเร็วผม อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีผมมันดูลั่นเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเซิร์ฟ test อย่างที่พี่ลิงบอกไปว่าในอนาคตเนี่ยตอนมาเซิร์ฟจริงเนี่ย stat ของตัวปืนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังครับผมเพราะว่ามันดูความเร็วในการลั่นขนาดนี้เนี่ยมันเร็วกว่าค่าเฉลี่ยที่เห็นในส่วนของตัวปืนที่มี stat เท่ากันอีกนั่นเองนะ ในส่วน gameplay การเล่นของตัวปืนนะผม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวปืนนี่ mx9 ครับผม ในการที่ลองเล่นความรู้สึกแวบแรกเลยนะ หลังจากที่ได้ใส่ magazine ตัวใหม่ไปเนี่ย ขอบอกตรงๆเลยว่ามันคือตัว Q9 ในสมัยที่มันยัง OP อยู่ผม ในความรู้สึกในหลังจากที่พี่ลิงเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาผมที่มีหลายคนเขาไปทดสอบมาก็คือตัว mx9 เนี่ยความเร็วในการลั่นของมันเนี่ยพอดีกับตัว qq9 เลยผมในเรื่องของ stat แต่สิ่งที่มากกว่าก็คือความเร็วในการ movement ของตัวปืนเนี่ยสูงกว่า QQ9 อีกนะ แต่ว่าในเรื่องของแอนิเมชันเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้ากว่า qq9 เล็กน้อยผมก็เรียกได้ว่าได้ในส่วนของความเร็วในการลั่น movement ที่มากกว่ามาแทนที่ในส่วนของในเรื่องของแอนิเมชันของตัวปืนนิดนึง และอีกหนึ่งสิ่งครับผมที่ดูเหนือกว่า qq9 มากๆครับผมแน่นอนว่าตัวปืนเนี่ยมันดึงความสามารถในช่วงที่ qq9 เนี่ยสมัยก่อนที่มันเป็น meta มาผมซึ่ง qq9 สมัยก่อนเนี่ยมันยิงระยะกลางและระยะไกลได้ ซึ่งกระบอกนี้ทำได้เหมือนกันผมซึ่งเป็นอะไรที่ qq9 สมัยนี้เนี่ยหลังจากโดน nerf มาเนี่ยมันยิงยากนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าปืนกระบอกนี้สามารถยิงได้ทั้งระยะใกล้ระยะกลางและกึ่งๆในระยะไกลผมเรียกได้ว่าในสาย SMG ด้วยกันเนี่ยกระบอกนี้เนี่ยถือว่ายิงง่ายครับผมพอๆหรือว่าใกล้เคียงกับตัว PP19 ไบซันเลยในการยิงระยะกลางในช่วงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งปืน SMG ที่น่าจับตามองมากๆอีกกระบอกหนึ่งเลย เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับความสามารถของตัวปืนดีกว่าว่าถ้ามันมาในซีซั่นที่ 6 ปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อตัวปืนอะไรบ้างครับผมใน meta ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลระบุมาว่าในซีซั่น6เนี่ยจะมีการ nerf แล้วก็ buff ตัวปืนอะไรกันบ้างครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอ้างอิงมาจากข้อมูลนะตอนนี้ก่อนที่ patch จะโดน buff แล้วกันนะ ก็แน่นอนว่าการมาของตัวปืนเนี่ยมันยิงระยะกลางง่ายขนาดนี้แล้วก็ damage ระยะใกล้และระยะไกลง่ายขนาดนี้เนี่ยพี่ลิงมองว่าอย่างแรกเลยที่จะเกิดขึ้นก็คือ qq9 กับ PP19 เนี่ยดูทรงแล้วถ้าปืน MX9 มาเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเตรียมตกงานได้เลยผม MX9 เนี่ยน่าจะมาแทนในตำแหน่งของส่วนนี้ แต่ปืนสาย SMG ระยะใกล้เนี่ยพี่ลิงก็ยังมองว่าตัวอย่าง f e n e s เนี่ย ยังคงเป็นปืนที่ยิงระยะใกล้ดีกว่าในกระบอกนี้นะอันนี้คือความรู้สึกของพี่ลิงในกรณีที่เฟเนตถ้าเกิดว่าไม่โดน nerf นะแต่เกิดว่าเฟเนตโดน nerf ทางเลือกเนี่ยมันก็จะตกมาที่ตัว MX9 อีกแล้วครับผมเพราะว่ามันสามารถยิงเหมือนกับสมัยก่อนที่เป็น qq9 ในช่วงที่มัน OP ได้นะก็บอกเลยว่าปืนกระบอกนี้น่าจับตามองจริง ในส่วนนี้ผมก็ต้องลุ้นกันแล้วว่าการ nerf แล้วก็ buff ใน patch หน้าเนี่ยมันจะสามารถผลักดันตัวปืนเนี่ยไปได้มากขนาดไหนนะ และสำหรับเพื่อนๆผมที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงกันบ้างผมหลังจากได้เห็นตัวปืนใหม่สาย SMG กับปืน MX9 ในเซิร์ฟเวอร์ test กันแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมอย่าลืมเข้ามาพิมพ์พูดคุยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
Enemy contact! Sniper! Sniper eliminated! Reloading! Cover me! Contact with enemy!
Objective almost complete. Keep it up.
Tango down! Enemy contact! Contact with enemy! Changing mag! Target's in sight! Target down! Enemy contact! Enemy down! Contact with enemy! Enemy down! Reloading! Cover me! Enemy contact!